Din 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 dun, ma din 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 dun.
หมัดแบบอย่างกระโจโจ้ มีแขนอย่างกับโฟอาร์มเฮ้บเบบเบบเบบแล้วยังไง
Bananini bonbon ta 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 sahur.
อะไรขออนุญาตเป็นเสียงเพลงก่อน เพลงเขานี่เพลินจริงๆนะ แต่ไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ก็อยากเปิดให้ทุกคนได้ฟัง เพราะฉะนั้นไปฟังกันเอาเองละกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ description อันนี้คือ Just Brainrot Tower Defense นะทุกคน แอบมันเหมือนกันนะทุกคนเกมนี้นะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งเปิดนะ อาจจะเปิดได้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ไม่รู้ถึงเดือนหรือเปล่านะทุกคน ตัวละครก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ มีระดับ mythic เนี่ยโอกาสออก ศูนย์จุดห้า นะทุกคน
Din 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 dun.
ก็จะมีเดี๋ยวใครมาดิงดิงดุ้งอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรนะอันนี้ใครนะตัวแก้วผู้หญิงอ่ะตัวนี้เนี่ยเขาจะตีแบบเป็น full เลยนะทุกคนเห็นไหมเขาจะบอกเลยนะว่าตัวไหนแบบตีเป็น full ตีเป็นแบบเอ่อเป็นเส้นนะครับแล้วก็จะตีเป็นแบบ circle อะไรอย่างเงี้ยเป็นวงนะครับแล้วก็จะมีแบบตีแบบตัวเดียวนะครับซึ่งแน่นอนผมสุ่มเนี่ยได้สองตัวทุกคนเป็นม้าเปียโนกับเออส้ม ซึ่งแน่นอนทุกคนเกมนี้เนี่ยเมื่อเราอัปเกรดนะอัปเกรดถึงแบบ level max เนี่ยเขาจะเปลี่ยนร่างเห็นไหมจากเก้าอี้แบบเนี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเออผมก็เลยชอบนะคือแบบเวลาอัปเกรดเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเวลาเราสุ่มตัวละครมาได้ใช่ไหมเขาจะมีแบบติด rainbow ด้วยนะซึ่งการที่เราติด rainbow ใช่ไหมจะมีโอกาสตีติดคีนั่นเอง damage เพิ่มสองเท่านะครับจากห้าร้อยสิบก็ตีเป็นแบบหลักพันนะครับยิ่งอัปเกรดก็แบบตีได้เป็นแบบทะลุหมื่นเลยนะตัวนี้นะครับช้าง legend แต่ว่าก็เป็นแค่โอกาสนะแต่ก็ติดค่อนข้างบ่อยครับโอกาสอาจจะสักห้าสิบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นเอ่อเป็นแบบนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวนะผมหาก่อนนี่เป็นกล้าม
Trallallero trallallà.
ตาลาเลวตาลาล่านะตัวนี้นะครับเขาเป็นกล้ามนะทุกคนอันนี้สุ่มติดมาได้ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี
Din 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 dun, ma din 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 dun.
อ่ะอดินดินดุนนะดินดินดุนนะตัวนี้นะครับไม่ใช่พี่ส้มนะครับผมเรียกพี่ส้มแล้วกันซึ่งผมชอบตัวนี้มากทุกคนตัวนี้คือแบบโคตรมันโคตรนัวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูเลยไหมสำหรับวิธีการเล่นนะครับเราก็กด play ตรงนี้เลยนะข้างล่างเดี๋ยวเขาจะ warp มาแล้วเราก็เลือกด่านเลยตอนนี้เนี่ยมีสาม story นะครับมีแบบเออสู้กับไดโนเสาร์กับเข้าป่าแล้วตอนนี้ป่ากลางคืนแล้วนะครับก็จะมีระดับแบบ hard แล้วก็ nightmare ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมเล่นระดับ hard แล้วกันเกมเนี่ยจะมีแบบ speed คูณหนึ่งคูณสองซึ่งคูณสองเนี่ยฟรีแต่คูณสามเนี่ยต้องเติมเพราะฉะนั้นทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติมแบบไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยคิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะเดี๋ยวผมจะลงพี่ส้มก่อนค่าตัวห้าร้อยต่อยแบบตัวเดียวแต่เขามีความลับอยู่เขาไม่ได้ต่อยตัวเดียวหรอกนะครับเมื่ออัปเกรดนี่ดูดุนดิ้นอะไรนะดินดินดุนอะไรนะนี่ไงไปก่อนหนึ่งหมัดแล้วก็เดี๋ยวส่งพี่หมาไปช่วยครับเป็นไงแล้วหลุดเดี๋ยวผมเอาช้างมากันตรงนี้ด้วยนี่ช้าง rainbow ถ้าตัวไหนติด rainbow เนี่ยเขาก็จะเป็นไอ้เนี่ยทุกคนเห็นปะมีแสงลุงอยู่บนหัวนะครับแต่ผมจะพี่ส้มให้ดูก่อนมีทั้งหมดเนี่ยห้าอัปเกรดนะเท่าที่ผมสังเกตตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ใช่ไหมเวลาเราอัปเกรดแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะแบบตัวใหญ่ขึ้นแต่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนที่อัปเกรดห้าโอ้ตอนนี้มอนหลุดพี่ช้างผมไหวไหมเนี่ย ว่าต้องอัพช้างมาช่วยหน่อยนะครับ โอ้แย่แล้ว ขออนุญาตส่งเสริมพี่หมาลงไปช่วยครับโอเคอัพเกรดพี่ส้มมาเลย นี่เป็นไงล่ะทุกคน โอ้โหเอาเอาหลุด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  เดี๋ยวผมจะแพ้ โอ้โหตัวเทพขนาดนี้แพ้ได้ยังไงหมัดแบบอย่างกระโจโจ้ มีแขนอย่างกับโฟอาร์ม โคตรเถื่อนและดู damage ครับ ห้าหมื่นแปด ซึ่งแน่นอนทุกคนเกมนี้เนี่ยมีการอัพเลเวลด้วยนะเห็นปะยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ย damage ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ให้ level max ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะว่าเป็นยังไงเท่ไหมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาแบบเปลี่ยนหมดนะขนาดขอนไม้เลธรรมดาเขายังเปลี่ยนเลยเป็นขอนไม้แบบเป็นแบบเหมือนพี่เน่นอะช้างเชิงเปลี่ยนหมดครับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เห็นคีย์ไหมครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดมาเป็นโนเสร็จแล้วนะทุกคนเห็นไหม damage อยู่แบบ หมื่นเก้าพัน นะครับ cooldown ก็ช้ากว่า damage น้อยกว่าแต่แบบได้ระยะไกลกว่า เมื่อช้างอัปเกรด level max ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ใส่รองเท้าแดงด้วยเป็นไงอาราบอสออกมาเจอหมัดเจอหมัดพี่ส้มผมมาดิ อะไรนะดุนดุนดุนอะไรนะนั่นแหละซึ่งแน่นอนทุกคนก็จะมีระบบของการรวมตัวด้วยซึ่งการรวมตัวเนี่ยเขาจะเป็นการแบบเพิ่มดาวเห็นไหมอันนี้นะผมลองดูแล้วก็จะแบบเพิ่ม damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะเหมือนปั้นไปเรื่อยๆแต่เราต้องหาตัวซ้ำๆนะผมว่าระบบนี้ทำยากอยู่เหมือนกันนี่แล้วก็คือเอาตัวที่เราต้องการใช่ไหมอัพได้สูงสุดเนี่ยน่าจะแบบสิบดาวในการอัพเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าต้องการแปดตัวนะครับแล้วก็ต้องการใช้เงินนะทุกคน สองพัน อันนี้ก็จะเป็นสามดาวแล้วก็สำหรับตรงนี้ทุกคนเป็นตัวของอ่า Battle Pass อะแล้วดูโคตรเท่อย่างกับมังกรเนี่ยเป็นหน้าเป็นเหมือนแบบ Wi-Fi ทุกคนดีดูดิหน้าเป็นแบบ Wi-Fi นะการที่เราจะทำได้เนี่ยเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยนะทำ quest อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีโอกาสได้มา เป็นตัวนี้นะทุกคนเห็นไหมนี่แต่ตัวข้างล่างเนี่ยเราจะได้แบบห้าดาวไปเลยแล้วก็จะมีในส่วนนี้เลยร้านค้าร้านค้าเนี่ยจะเป็นการเอ่อซื้อพวกบูธต่างๆนะทุกคนหรือว่าของอัพเวลนะครับแล้วก็จะมีแบบกล่องด้วยซึ่งกล่องพวกนี้เนี่ยมีโอกาสได้ตัวนะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับทุกคนมาที่ item ตรงกระเป๋าตรงนี้ปุ๊บ อ้าวของไปไหนหมดออกมาแล้วกล่องนี้เนี่ยก็สามารถหาได้จากการลงด่านทั่วไปนะครับหรือว่าลงแบบ infinity อะนะเมื่อเราแบบพิชิตด่านเขาได้คือถ้าเรามีกล่องทองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตัว mythic ด้วยนะเป็นสุ่มอีกทีนะครับแล้วก็กล่อง epic เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ระดับ legend นะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับซึ่งสำหรับการสุ่มของเขาเนี่ยเราจะมีโอกาสสี่คลิกนะเพื่ออัปเกรดกล่องของเราเนี่ยเป็นระดับสูงสุดอันนี้ติดไหมอ่ะไม่ติดอันนี้ติดไหมไม่ติด จาก rare เนี่ยก็จะขึ้นเป็น epic นะซึ่งไม่ติดเลยสักคลิกโอเคเปิดมาอันนี้ถ้าได้เพชรก็ดีนะเออเนี่ยเอาไปสุ่มตัวครับได้ละหนึ่งตัวเอ้ยกวางมาไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดบอสกวางกันสักรอบดีกว่านะครับในด่านของป่านั่นเองนะ เฮ้ยมาแล้วกวางเขาอ้าว <laughs> เจอพี่ส้มผมอ่านภายในสิบวินาทีไม่ถึงด้วยซ้ำ ผมว่าออกมายังไม่ถึงสองวิอ่ะโอ้ต้องกลับมุดท่อไปอีกละช่วยไม่ได้ครับทุกคนพอดีว่าพี่ส้มผมเนี่ยมาตึงโนหนึ่งนะในช่วงนี้คือนอกจากเท่แล้วยังแข็งแกร่งอะครับแค่ผมเดินไปไหนคนก็วิ่งตามแล้วตัวเนี้ยอ้าวเขาก็มีโอ้โหเขามีส้มกันเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มสักครั้งหนึ่งละกันโอ้โหแบบสิบแพ็คเลยเอ้ยเก้าอี้ด้วยอ่ะมันจะไม่ต้องใช้เพชรถึงหนึ่งหมื่นก็ได้นะ อาล่ะขออนุญาตเก้าอี้มาในครอบครอง เฮ้บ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  แล้วยังไงเฮ้บนี่ไง จระเข้โอ้โห
Tung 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 sahur.
ทุก เป็นการสุ่มตัวที่น่าปวดหัวมาก
Tung tung sahur.
เฮ้ยไม่มาเลยล่ะ
Tung tung
ไม่มีติดลุงด้วย
tung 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 sahur.
โอ้โหทุ่งทุ่งทุ่งโอ้โห ทุ่ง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  ซึ่งแน่นอนครับทุกคนเกมเขาเนี่ยมีการันตีนะครับเห็นไหมสองร้อยอยู่ข้างบนนะสำหรับ mythic แล้วก็ legend แต่ผมว่าทุกคนก็สุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงได้นะเอาล่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเกม Just Brainrot ใช่ไหม Tower Defense นะครับถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะทุกคน
Ma din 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 dun.
ใครมาดินดินดุน